ใช้ครีมดับกลิ่นเท้าทำไมดีกว่าใช้รูปแบบของสเปรย์กายภาพของบริเวณที่รักแร้ของเรานะครับกับบริเวณที่เท้าของเราเนี่ยมีความแตกต่างกันครับบริเวณที่รักแร้นะครับผิวมีความชุ่มชื้น เมื่อมีความชุ่มชื้นนะครับแน่นอนก็ต้องมีความบอบบางกว่าเท้าครับเท้ามีความแห้งใช่ไหมครับมันก็จะหนาจะด้านตัวของสเปรย์ก็เลยจะเหมาะใช้สำหรับบริเวณรักแร้นะครับส่วนบริเวณที่เท้าเมื่อมีการแห้งและหนาครับรู้ไหมครับว่ากลิ่นเท้าของคนโดยส่วนมากครับเกิดจากการที่แบคทีเรียนะครับใช้เนื้อที่ตายแล้วนะครับบริเวณที่ฝ่าเท้าเรากินเป็นอาหารครับทำให้เกิดกลิ่นเกิดขึ้นรวมถึงมีเหงื่อเกิดขึ้นครับนั่นแหละครับคือเหตุผลถ้าไม่อยากให้ตัวแบคทีเรียใช้เนื้อที่เท้าที่มันเสียแล้วนะครับกินเป็นอาหารเราก็ต้องใช้ในกลุ่มที่เป็นครีมครับไปทาครับทำให้มันชุ่มชื้นขึ้นครับเพื่อทำให้เท้าของเรานะครับเป็นเนื้อที่อ่อนนุ่ม มันก็ใช้เป็นอาหารไม่ได้ถูกไหมครับเมื่อใช้เป็นอาหารไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะไปเพาะเป็นกลิ่นเกิดขึ้นมาได้ครับและที่สำคัญการใช้ครีมเนี่ยสำหรับเท้าก็เป็นการบำรุงเท้าไปในอีกทางหนึ่งด้วยนะครับและยังสามารถเท้าในบริเวณทั่วๆครับทำให้ว่าสามารถดับกลิ่นกายได้อย่างทั่วถึงครับถ้าหากใช้สเปรย์ลองฉีดนะครับพอเราฉีดสเปรย์ลงไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ครับก็คืออาจจะไม่ทั่วบริเวณครับทำให้คุมกลิ่นเท้าได้ไม่ดีนั่นเองครับและในตัวครีมเองนะครับนอกจากเป็นครีมแล้วครีมที่เลือกใช้เองยังต้องเป็นครีมที่ไม่มีความหนามากเกินไปด้วยนะครับถ้าหากว่ามีความเหนียวข้นมากเกินไปเหมือนสูตรที่เราเห็นทั่วไปครับก็คือว่าเป็นเหนียวข้นมากลักษณะอย่างนี้ครับจะเหนอะหนะครับและตามมาด้วยลักษณะครับก็คือมีกลิ่นอับเกิดขึ้นนั่นเองครับดังนั้นครีมเท้านะครับจะต้องเป็นครีมที่มีความไม่หนามากครับคุมกลิ่นเท้าได้และที่สำคัญครับยังต้องฟื้นฟูเท้าได้ด้วยครับถึงจะเป็นครีมที่สำหรับทาส้นเท้าสำหรับโซนเอเชียของเราได้เป็นอย่างดีครับ